สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Walkabout Australia ไปออสเตรเลียนะคะ ในวันนี้นะคลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงออสเตรเลียปี 2023 ครึ่งปีหลังนี้นะคะ เราก็จะมาพูดว่าประเทศออสเตรเลียเนี้ยยังอยากที่จะไปขุดทองไปทำงานหรือย้ายไปอยู่หรือไม่นะคะสำหรับปีครึ่งปีหลังนี้นะประเทศออสเตรเลียนะคะก็เป็นจุดหมายปลายทางอีกประเทศหนึ่งนะคะที่หลายๆคนนะคะรวมถึงคนไทยเองนะที่อยากจะไปทำงานไปใช้ชีวิตไปเรียนต่อแล้วหรือว่าย้ายไปอยู่ค่ะเพราะว่าประเทศออสเตรเลียเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของประเทศภูมิประเทศก็มีความหลากหลายนะคะให้หลายๆคนนะเลือกที่อยากจะไปอยู่เลือกที่อยากจะไปเรียนเลือกที่อยากจะไปทำงาน แล้วก็ประสิทธิภาพของประเทศเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่พัฒนามากเลยทีเดียวนะคะแล้วประเทศออสเตรเลียนะคะก็มี สิทธิเสรีนะคะเท่าเทียมค่ะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้น ไม่มีการแบ่งแยกศาสนา ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาตินะคะก็คือทุกๆคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด นี่ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไม ใครๆหลายๆคนนะคะอยากที่จะย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย เรื่องเล่าวีซ่าออสเตรเลีย EP นี้นะคะ พี่ก็หยิบยกเรื่องต่างๆนะคะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกัน รวมไปถึงการอัปเดตนะคะทาง Immigration ออสเตรเลียเนี่ยมีการอัปเดตในเรื่องของการยื่นวีซ่านะส่วนรายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราเข้าไปฟังพร้อมๆกันนะก่อนอื่นนะคะก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ พูดถึงประเทศออสเตรเลียนะก็เป็นประเทศที่หลายๆคนนะคะ ก็อยากจะไปขุดทอง ขุดทองในที่นี้หมายถึงว่าการหาเงินนะคะ การทำงานการย้ายไปอยู่นะคะ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นนะคะในอนาคตนะจุดประสงค์ทุกๆคนนะคะ คือเข้าใจว่าในเรื่องของเงินเนี่ยก็มีความสำคัญนะคะ ก็คือมาเหนือปัจจัย4ทั้งหลาย เนื่องจากว่าเงินเนี้ยมันทำให้เราสามารถที่จะอยู่รอดในสังคมปัจจุบันมากขึ้นนะใครๆหลายๆคนนะคะที่ต้องการไปที่ประเทศออสเตรเลียก็เพื่อ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะใช้ชีวิตที่ balance มากขึ้นนะคือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการเรียน แล้วก็การใช้ชีวิตที่มันแตกต่างไปนะคะ ใช้ชีวิตที่เราไม่เคยสัมผัส เราไม่เคยใช้ชีวิตที่เป็นอิสระ ประเทศออสเตรเลียเขาก็เปิดโอกาสหลาย ๆ อย่างให้สำหรับคนต่างชาติ คนต่างประเทศนะคะ เข้ามาเพื่อที่จะใช้ชีวิตทำงาน หรือว่าอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเขาก็เป็นประเทศที่ให้อิสระในเรื่องของความคิด ให้อิสระในเรื่องของความคิดเห็น ให้อิสระในเรื่องของการกระทำ หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าทุก ๆ อย่างแล้วก็อยู่ภายใต้กฎหมายกฎระเบียบ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จุดหมายปลายทาง สำหรับคนไทยเองนะที่มาอยู่ที่ออสเตรเลียก็มีความใฝ่ฝันนะคะว่าวันหนึ่งเนี้ยฉันจะต้องได้ PR หรือว่าฉันจะต้องเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลีย ในการเดินทางกว่าที่จะไปถึงจุดนั้นนะคะ มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็จะต้องมีการวางแผนให้รอบคอบ วางแผนให้ดีในการที่จะไปถึงตรงจุดนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะที่พี่พูดถึงในวันนี้นะคะ เพราะว่าคำว่าโอกาสนะคะ ทุกคนเนี่ยมีโอกาสกันทุกคนนะคะที่จะมาที่ประเทศออสเตรเลียแล้วสามารถที่จะเป็นพลเมืองของประเทศออสเตรเลียนะก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเป้าหมายว่าอย่างไรนะคะประเทศออสเตรเลียนะคะก็เป็นประเทศหนึ่งที่รายได้ต่อชั่วโมงเนี้ยก็คือรายได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือรายได้ดี เราเปรียบเทียบเป็นเงินไทยนะนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมใครหลาย ๆ คนที่อยากจะดิ้นรนสิทธิประโยชน์ที่ทางออสเตรเลียนะคะ ให้กับคนที่เป็นพลเมืองหรือว่า PR ของออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Medicare Card ในเรื่องของสุขภาพนะคะ บัตรสุขภาพที่ให้สิทธิต่างๆ มากมายนะคะ รวมถึงพี่ยกตัวอย่างนะคะ คือในกรณีของพี่เนี่ยพี่จะคลอดลูกถ้าเป็นนักศึกษาต่างชาติค่า คลอดลูกที่ออสเตรเลียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐนะคะคลอดลูกนะก็ประมาณ 10,000 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคือไม่ใช่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะคะ แล้วในกรณีของพี่พี่มีบัตร Medicare นะก็คลอดฟรีนะคะ กับข้าวอาหารการกินนี่3มื้อเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะสั่งแบบไหนออเดอร์แบบไหนเขาก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสุขภาพอนามัยของคนที่เป็นคนออสเตรเลียนะคะสิทธิพิเศษในเรื่องของการศึกษาเรียนต่างๆนะคะ ในระดับมหาวิทยาลัย ในระดับมหาลัยนะสามารถเรียนฟรีในระดับ diploma นะคะอันนี้คือได้เรียนฟรีจริงๆนะคะพี่คนหนึ่งก็ได้เรียนฟรีมา 2 อย่างหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรียนภาษาอังกฤษฟรี เรียนต่อ Certificate 3นะคะเพื่อที่จะประกอบอาชีพนะคะเรียนฟรีนะคะแล้วก็จ่ายแค่บางส่วนในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ แค่นั้นคือจ่ายไม่เยอะถ้าเปรียบเทียบกับน้องๆที่อยู่ overseas นะคะหรือว่านักศึกษานักเรียนต่างชาติก็จะจ่ายเต็มราคาเราก็ไม่ต้องจ่าย แล้วก็สิทธิในเรื่องของช่วยเหลือในเรื่องของการหางานตกงาน พวกนี้ก็จะมีหน่วยงานที่เรียกว่า Job Seeker เข้ามาให้การดูแลเข้ามาให้ support ในเรื่องของการหางานของเรานะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการซื้อบ้านนะคะสำหรับใครที่ได้ PR นะก็มีสิทธิ์ในการซื้อบ้านหลังแรกนะคะ ก็ได้ส่วนลดไปนะก็อีกอย่างถ้าเราได้ PR เนี้ยถ้าเราจะซื้อบ้านเนี้ยเราก็ไม่ต้องจ่ายภาษีเยอะถ้าเปรียบเทียบกับนักเรียนคนต่างชาติที่ไม่ได้ PR หรือว่าสัญชาติเนี่ยก็จะจ่ายภาษีในการซื้อบ้านหลังแรกหรือการซื้อบ้านเนี่ยก็จะต้องจ่ายภาษีเยอะหน่อยนะคะ ในส่วนตรงนั้นนะสิ่งเหล่านี้มันก็เป็นเหตุผลที่สำคัญแล้วก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนนะคะ อยากจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย หรือว่าอยากจะไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลียนะมาอยู่ที่นี่แล้วมันทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น การที่เราจะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยถามว่ามาทำงานได้เลยไหม ได้เลยได้ไหม ถ้าสมมติว่าเราคิดอย่างนั้นนะ ถ้าสมมติว่าเราบอกมาทำงานได้เลยมาเลยมาเลยเนี่ย คือทุกคนคิดกันอย่างนี้นะคะ ประเทศออสเตรเลียก็คือคงจะล้นในเรื่องของคนที่จะมาทำงาน แล้วก็งานอาจจะหายากมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในปีนี้นะทางรัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ให้สิทธิพิเศษนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเลย first priority เหมือนให้สิทธิพิเศษสำหรับคนที่จะมาทำงาน การที่จะมาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยทำมาด้วยวีซ่าอะไรบ้างนะคะ ก็คือวีซ่าที่สามารถทำงานได้ในออสเตรเลียนะคะ ก็มีวีซ่านักเรียนนะคะวีซ่านักเรียนเนี้ยก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะคะ ก็อาจจะต้องจ่ายค่าเรียนแพงหน่อยนะ ปีนี้นะคะวีซ่านักเรียนเนี้ยก็จะจำกัดชั่วโมงในการทำงานนะคะ โดยที่เขาจำกัดอยู่ที่ 48 ชั่วโมงต่อ fortnight นะวีซ่าทำงานนะคะที่มีนายจ้างสปอนเซอร์นะก็สามารถทำงานได้ full time นะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะ ได้เหมือนกับคนออสเตรเลียเลยนะคะ คนออสซี่เลยนะคะ ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆลากิจลาป่วย เสียก็คือคุณจะต้องมีนายจ้างที่อยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ในการสปอนเซอร์ทำวีซ่าให้คุณมา ถัดไปก็คือคนที่มี skill ในด้านนะคะ ด้านของสุขภาพอนามัยด้านของการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นสาธารณสุขต่างๆนะคะ แล้วก็คนที่มี skill ในด้านการศึกษา อย่างเช่นพวกคุณครูอาจารย์พวกนี้นะคะ เขาก็จะให้สิทธิประโยชน์กลุ่มนี้นะเป็น first priority นะคะ ถ้ามาแบบจะมาทำงานนะถ้าใครมีประสบการณ์ด้านนี้นะคะ ก็ลองศึกษาหารายละเอียดนะคะว่าทำอย่างไรที่เราจะได้มาทำงานที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ในอนาคตเราสามารถที่จะ apply PR ได้นะ อีกอันนึงนะคะที่วีซ่าที่สามารถทำงานได้ค่ะก็คือ working and holiday visa นะคะ หรือว่าวีซ่าท่องเที่ยววีซ่าทำงานนะคะของออสเตรเลีย โครงการนี้นะคะก็จะมีโควต้าให้แต่ละประเทศนะคะที่เขากำหนดนะคะว่าจะเท่าไหร่นะคะสำหรับประเทศไทยเนี้ยก็ให้ได้เยอะทีเดียวนะคะเพื่อนๆนะก็ประมาณ 2,000 ต่อปี ก็อะไรเปลี่ยนแปลงก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลได้ที่สำนักงานกรมกิจการเด็กและเยาวชนที่ประเทศไทยได้เข้าไปดูที่เว็บไซต์นะคะ ว่าเขาจะเปิดรับสมัครยังไงกฎระเบียบมีอย่างไงนะคะ ก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ก็พี่จะไม่พูดในคลิปนี้สำหรับคนที่ไม่มี skill นะคะ ก็จะถามว่ามีโอกาสไหมมันก็มีโอกาสแต่ว่าเส้นทางการเดินทางการที่จะได้มาที่ประเทศออสเตรเลีย หรือไปที่ประเทศออสเตรเลียเนี้ยขั้นตอนมันก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากว่าเราไม่มี skill เราก็ต้องมาสร้าง skill ใหม่นะคะ เราถนัดด้านไหนชอบด้านไหน ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเริ่มจากการเรียนก่อนนะคะ เรียนไปตามสาขาที่เป็นที่ต้องการ หรือว่าที่ขาดแคลนของประเทศออสเตรเลีย หลังจากนั้นหลังจากที่เราเรียนไปสักระยะหนึ่งนะเราก็หาสมัครงานนะคะ สมัครงานเราก็เลือกที่ที่อยู่นอกเมืองก่อนนะคะ โอกาสที่เราจะได้เป็น PR เนี่ยมันก็มีสูงขึ้น นอกเมืองออกไปนะขั้นตอนการขอสมัครหรือว่าจำนวนหรือว่าคะแนนอะไรต่างๆ มันก็สามารถที่จะได้ง่ายมากขึ้นนะ เพราะว่านอกเมืองออกไปแล้วจะเป็นเขาเรียกว่าเขาจะขาดแคลนแรงงานมากนะคะก็คือถ้านอกเมืองออกไปในเมืองก็คือคนอาศัยกันอยู่ในเมืองเยอะการแข่งขันก็มีสูง ถ้านอกเมืองออกไปเนี่ยการแข่งขันก็มีน้อยลง อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะคะ ถ้าใครที่วางแผนก็ให้เลือกไป เขาเรียกว่าหาอาชีพหรือว่าที่อยู่นอกเมืองออกไปนะบทสรุปนะคะคนที่จะมาขุดทองที่ประเทศออสเตรเลียนะคุณก็ต้องกลับไปมองดู คุณสมบัติของเรานะคะในตัวของเราว่าเรามีความถนัดด้านไหนมีความเก่งด้านไหนมีความรู้ด้านไหนเชี่ยวชาญด้านไหนนะหลังจากนั้นเราก็ไปวางแผนนะคะว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก่อนนะคะถ้าสมมติว่าเรามีการวางแผนที่รัดกุมนะคะการเดินทางนะคะกว่าที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางหรือว่าความสำเร็จหรือว่าไปถึงขั้นตอนที่จะได้ PR หรือว่าพลเมืองของออสเตรเลียเนี้ยมันก็จะกระชับแล้วก็เร็วมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่วางแผนนะถ้าสมมติว่าเราไม่มีการวางแผนนะคะเรามาแบบว่าโอเคเราไปเอาตายเอาดาบหน้าอะไรประมาณนี้เราก็ไปหาเอาแบบข้างหน้านะคะในเรื่องของโอกาสแล้วก็หน้าที่มันเป็นไปได้น้อยมากที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะคะที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยบางคนเป็นไปได้อาจจะใช้ระยะเวลานานนะคะแต่ว่าระลึกไว้เสมอนะคะว่ากฎต่างๆกฎของวีซ่าของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะคะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีการวางแผนล่วงหน้ามีการวางแผนมีการศึกษาหาข้อมูลว่าอาชีพอะไรที่มันขาดแคลนที่มันก็ยังขาดแคลนต่อคือยังเป็นที่ต้องการนะคือพูดง่ายๆเลยอาชีพที่ติดอันดับนะคะคนที่มาเรียนมากที่สุดเนี่ยก็คืออาชีพทางด้านพวกสุขอนามัยนะคะสาธารณสุขแล้วก็ในเรื่องของ IT นะคะที่ก็ยังขาดแคลนอยู่นะคะใครที่มีความสามารถมีความถนัดทางด้านนี้ก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมสมัครหรือว่าอย่าลืมหาข้อมูลโอกาสนะคะเป็นไปได้ทุกเมื่อนะคะถ้าสมมติคุณมีการวางแผนนะอัปเดตจากทาง Immigration นะคะล่าสุดนะคะเขาก็อัปเดตในเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของระบบแล้วก็ขั้นตอนการพิจารณาวีซ่าให้มีความกระทัดรัดรัดกุมเร็วมากขึ้นนะคือทุกอย่างแล้วเอกสารตรงนี้นะคะก็คือเหมือนในคล้ายเข้าไปอยู่ในกองของการพิจารณาของวีซ่าของ Immigration เรียบร้อยนะเขาออกมาอัปเดตในเรื่องของการลดขั้นตอนหรือลดระยะเวลาการพิจารณาวีซ่าให้มันสั้นมากขึ้นส่วนใหญ่แล้วก็มีหลายประเภทของวีซ่าเลยที่เราหยิบยกมาในวันนี้ก็จะมีประมาณ4อย่างที่เป็นที่นิยมแล้วก็ให้ความสนใจก็คืออันดับแรกเลยนะคะก็คือวีซ่านักเรียนเนี่ยเขาก็ปรับระยะเวลาการพิจารณาภายใน16วันในการอนุมัติวีซ่าอันที่2นะคะวีซ่าชั่วคราวหรือ skill shortage นะคะก็คือคนที่มีความรู้ความสามารถคนที่เก่งนะคะแล้วก็เป็นที่ขาดแคลนนะคะอันนี้เขาก็จะพิจารณาเร็วขึ้นประเภท skill shortage 482 เขาก็จะดำเนินการพิจารณาภายใน 21 วันนะคะก็ถัดมาก็คือโปรแกรม Employer Sponsor Skill นะคะก็ในด้านการดูแลสุขภาพนะคะด้านการศึกษาไม่ว่าจะเป็นครูเป็นหมอเป็นแพทย์พยาบาลพวกนี้เขาจะพิจารณาเร็วขึ้นภายใน 1 วัน ต่อไปนะคะก็คือวีซ่าทำงานแล้วก็ท่องเที่ยวหรือว่า working and holiday visa สำหรับคนที่สมัครนอกประเทศออสเตรเลียเขาก็จะพิจารณาเร็วขึ้นภายใน 1 วัน ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ เรื่องอัปเดตดีๆ ให้กับใครหลาย ๆ คนที่กำลังยื่นวีซ่าอยู่ณตอนนี้นะเนื่องจากว่าทาง immigration เนี่ยเขาต้องการปรับในเรื่องของกระบวนการต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ เนื่องจากว่าในปีนี้นะคะคนที่สมัครวีซ่าเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ในปีงบประมาณ 2022 ถึง 2023 นะคะ ถ้าเทียบกับปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น 190%เลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเยอะจริงๆนะคะเขาก็เลยมีการปรับพิจารณาขั้นตอนต่างๆเนี่ยให้มันเร็วขึ้นนะ ซึ่งการพิจารณาขั้นตอนให้เร็วขึ้นเนี่ยก็เขาจะพิจารณาจากคนที่นะคะยื่นสมัครผ่านออนไลน์ แล้วก็ใบสมัครของคุณเนี่ยก็มีความถูกต้องสารก็ต้องถูกต้อง แล้วก็มีเอกสารที่เขาต้องการเนี่ยครบถ้วนนะคะ คือพูดง่ายๆเลยว่าเขาต้องการอะไรเรามีครบทุกอย่าง อันนี้ก็จะพิจารณาได้เร็ว ก่อนที่เราจะ submit เอกสารต่างๆนะคะ หรือกรอกเอกสารรายละเอียดของเราในการยื่นสมัครวีซ่าแต่ละประเภทที่เราขอเนี่ยนะเราก็ต้องกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนถูกต้องก่อนที่จะยื่นสมัครหรือว่าก่อนที่จะ submit ค่ะ ไม่งั้นก็คืออาจจะทำให้กระบวนการนะคะล่าช้า เพราะว่าถ้าเราส่งเอกสารไม่ครบเนี้ยเขาอาจจะขอเอกสารเพิ่มเติมทำให้ขั้นตอนการพิจารณาเนี่ยอาจช้าลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นข่าวดีสำหรับเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆที่กำลังยื่นวีซ่าที่กำลังขอวีซ่าที่กำลังสมัครวีซ่าหลายประเภทวีซ่าเลยทีเดียวนะคะ ที่เขาจะปรับปรุงให้มีการพิจารณาให้เร็วมากขึ้นย่นระยะเวลาการพิจารณาไปนะสำหรับใครที่กำลังวางแผนนะคะ ที่จะย้ายประเทศหรือว่าย้ายไปอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็พยายามหาข้อมูล research เยอะๆหาข้อมูลว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนดี เราจะไปอยู่รัฐไหนดี แล้วเราจะไปอยู่แล้วเราจะไปทำงานอะไร แล้วอาชีพต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะทำอะไรดีนะเพื่ออนาคตของเราเผื่อครอบครัวของเราในอนาคตเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการวางแผนระยะยาวล่วงหน้านะถ้าเรามองภาพออกคิดออกวางแผนออกมีเป้าหมายชัดเจน เราก็มองว่าโอกาสเป็นไปได้เสมอนะคะ ทุกที่ทุกเวลา โอเคค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ โชคดีในการยื่นวีซ่าให้วีซ่าออกเร็วๆนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ